สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพโดยรวมเรียกว่าสวยแจ่มครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส กับ NISSAN SYLPHY นะครับ ปี 2013 กว้างนั่งสบายดูแลง่ายครับ อันนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกราคาแสนต้นๆนี่เลยครับ 139,000 บาทนะครับ คันนี้ไม่เคยชนนะครับ NISSAN SYLPHY กว้างนั่งสบายครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย NISSAN SYLPHY สวยนะครับ แล้วก็กว้างและได้ราคาได้ปีด้วยนะครับ ขายเงินสดนะครับ 139,000 บาทนะครับ ใครถูกใจสนใจเข้าใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เมืองทองธานีจัดส่งให้ได้นะครับสำหรับสมาชิกบ้านไกล คันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ และก็ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สีสันโดยรวมสวย ริ้วรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างไม่ดัง มาลองขับได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็น Sylphy ที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ จะยังไม่มีแอร์หลังนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ราคานี้ถ้าเน้นหาใช้งานราคาแสนต้น น่าสนใจมากๆนะครับ ได้รถสภาพดีๆ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ไมล์ 140,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกรอไมล์นะครับ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เนี่ยครับ มีกดปุ่มนั่นนี่ได้นะครับ โดยรวมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ กับราคาและได้สภาพแบบนี้ได้ปีนี้นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน ไม่ชน ไม่แก๊สครับ พิจารณาดูนะครับ จะถูกใจหรือไม่สมาชิกตัดสินใจชอบใช่ โทรเจรจาสอบถาม ไม่สะดวกเดินทาง รับรองว่าคันนี้สวยจริง รูปห้องเครื่องท้ายมีครบหมดครับ ไปดูได้ครับ อยู่ด้านท้ายๆนะครับสำหรับรูป หรือใครจะขอรูปเพิ่มนะครับ ก็ไลน์มานะครับ ขายสดนะครับสำหรับคันนี้ 139,000 บาทนะครับ NISSAN SYLPHY นะครับ ใครถูกใจสนใจนี่เลยครับ ราคาดีสภาพดีมากๆนะครับ ถ้าเน้นอำนวยความสะดวกนะครับ แสนต้นๆแบบนี้ก็ได้ใช้งานแล้วครับลองชมดูนะครับนำมาฝากนะครับ รูปมีมานะครับ ถ่ายมาครบนะครับ ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้ายนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ ทั้งฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงท้ายไม่เคยขันนะครับ ก็การันตีได้ระดับหนึ่งครับว่าไม่ชน เอาเป็นว่าถ้าถูกใจนะครับ หาเอาไปใช้งานมาดูได้มาลองขับได้เลยครับ แต่ถ้าบ้านไกลนะครับ ก็จะส่งให้ได้นะครับ ถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ ผมเปิดช่องมา 6-7 ปีแล้วครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง โกงไม่ได้ครับสำหรับ YouTube ถ้าโกงโดนร้องเรียนถูกปิดช่องครับ ตามนี้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 139,000 บาท NISSAN SYLPHY ปี 2013 นะครับ เป็นรถบ้านแท้ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส รถเดิมๆ วิ่ง 140,000 กิโลเมตรครับ